ขอบคุณแม่เรนนี่นะคะ วันนี้ปาตองโกวันแรกพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะ ของแม่เรนนี่กับของพี่เบนนะคะ สาธุบุญด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดู มีสามจุดสี่จุดนะคะ เนี่ยของแม่ชี ท่านพระมหาเทิดมาแล้ว
ค่ะถ่ายภาพนิ่งไว้ด้วยนะคะ
<laughs> ภาพนิ่งบอก
เอาภาพนิ่งด้วยนะ
อ่าภาพนิ่งพี่เบนพี่เบนเงย
เอาเลยถ่าย
นี่
ธรรมชาติ อาแม่เอาเลยค่ะถวายตรงนี้เลย อันนี้อันอันนี้ของแม่
ของแม่ชี
อ๋ออันนี้อันนี้ของพระอันนี้พระอันนี้แม่ชีอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ งั้นแม่ชีเอาใหม่อันนี้ให้พระอันนี้ให้พระข้างล่าง ข้างล่าง
ข้างล่างหนูหนู
พระตรงนี้หนู
แล้วได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
เออมันนี้มันเยอะมันหกร้อยบาทนะพี่เบน
โอ้ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเรา
อันนี้ไว้ข้างบน
งั้นเดี๋ยวเราก็ให้แม่สาวถวาย งั้นแม่ก็ไปตรงนี้เลย
ของแม่ชี
เอาไปตรงนี้เลยค่ะแม่ชี
เออ
ไปเลยค่ะ
อันนมด้วยก็ได้พี่เบน
ไปด้วยหมดแล้วค่ะอาหมดทีนี้อาจารย์สมบัติล่ะ
ให้แล้ว
เรียบร้อยแล้วแสดงว่าเหลือแล้วใช่ไหม
ค่ะเหลือแต่ข้างบนเอาไปถวายพระอีกพี่เบน ถวายพระอีก
เอาไปอีกบอก มันเยอะอยู่แล้วนี่
อันอันนี้อันนี้อันนี้ไปพระเลยค่ะ นี่ไปพระนี่เมื่อกี้ไปน้อยไป
พระเยอะข้างบนอ่ะ พระอาจารย์สมบัติหนูให้นี้สองแล้วก็อันนั้น
ให้เราบอก
อ่านี่ไปใหม่ไป
ถวายแล้ว
ห้าสิบบาทลุงเอาคุณลุงเอา
ใหม่ค่ะ
ไปไหน
ไปถวายพระโน่นค่ะ
พระอาจารย์ทุกคนได้ยังเออได้แล้วเนาะ
ได้แล้วค่ะได้แล้ว
ได้แล้ว มาเพิ่มเติมเพิ่มเติม
เอาเข้าข้างในเลยลุง <laughs> สาธุสาธุ ค่ะได้ถวายแล้ว พระเยอะนะคะ มาทำบุญด้วยกันนะคะสาธุบุญกับแม่แม่ เอฟ ซี เด้อ ค่ะ ขอบคุณแม่เรนนี่ขอบคุณแม่พัชยาด้วยนะคะ พระอาจารย์มาแล้ว เคนแล้วค่ะพระอาจารย์ ค่ะ <laughs> ไม่ได้เอาขากล้องมานะนี่
เราไปให้แม่ครัวก็ได้ใช่ค่ะเอาไปให้ที่เหลือนี่เหลือแล้วค่ะ
ถ้างั้นก็เอาเสริมข้างล่างอีกก็ได้
อืมงั้นไปแม่มาเร็วไปเติมข้างล่าง เอานมด้วยไหม
อันนี้อันนี้เอาไว้ตรงนี้นะคะ
ไม่มีนมแล้ว อันนี้มีนม
อันนี้นมอันนี้ไม่นม
ข้างล่างอ่ะไม่มีนมแม่อันนี้เอาไปข้างล่างดีกว่าเพราะว่านมเอาไว้ที่นี่หมดเลย หนูเข้าใจว่าพี่ว่าพระลูกธรรมอยู่ที่นี่โทษทีไปเลยค่ะแม่ อันนี้เอาเก็บไว้ด้วยเอาไว้ให้ถวายพระอาจารย์อีกรอบนึง อาจารย์สมควร เมคอ
พอไหมแม่ชีแล้วนะแม่ชีเยอะนะ
พอ เยอะอยู่ อันนี้ก็ได้
อันนี้ลงข้างล่าง
ไปค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ชอบลำบากนะพี่เบนอะ
ลำบากแล้วเห็นทำก็ดีอยู่
เยอะมากเลยนะหกร้อยบาทเนี่ย
อืมหนูว่าให้สั่งแค่ห้า
สามร้อยบาทมันน้อยเอาหนูกลัวไม่พอเมื่อเช้าหนูไปเอาอีก
ไม่ใช่เราสั่งอันนี้เยอะไงอันนี้มันจะได้เยอะกว่าไอ้ที่เป็นอันนั้นมันชิ้นละห้าบาทอันนั้นน่าจะตัวละสองบาทที่ไอ้สามตัวห้าบาท
อ๋อ เออ
มันก็เลยได้เยอะ
เอาเกียร์ไหนนี่
ยังไม่ได้บอกแม่ให้เขาออกไปเลยค่ะ
โอ้ขาเกียร์ไปแล้ว
โมทนาบุญนำด้วยค่ะพ่อสาธุค่ะ
ไม่ได้สตาร์ทนะนี่ใส่เกียร์ว่างลงนะสตาร์ทไม่ได้มันไหล
แม่ เบรกดีหรือเปล่า
อันตรายมากๆเลยเบรกบางทีก็นน เกาะกำบังเรา สองวันแล้วนะหนูเสี่ยงแบบนี้น่ะ
ตามบอก
ที่เป็นถวายเพื่อนอีกเลยเพื่อนเพื่อนอยากทำ
ที่ไหนอีกอ่ะ
มันเปล่าเยอะ
นำมาพ่อบอก
เออ เอาแบบนี้เลย เอาให้อีกอนมน่ะ ถวายอีก ฮะ พอกันไหมคะ
พอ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 
อืม สาธุ
ศรัทธาหลั่งไหลเริ่มหลั่งไหลมาเยอะค่ะพระอาจารย์ก็ คนมาเอาปลาขอนด้วยค่ะ ปลาขอนได้ปลาขยง
อันนี้ก็น่าจะเอาลูกอีกถุงหนึ่งพี่เบน
พอแล้ว
ใช่เหรอ
อ่าเอาไปให้อีกแล้ว
มันไม่พอ อย่าว่าแบ่งบ่แบ่งบ่บ่คอนกันจักเถื่อ
บ่หลายเอาไป
มัน
ก็บอกให้เขาไม่ชี้ไปช่วยเขาได้
แม่
ไม่ซีก็เยอะวันนี้หนูเอามาเยอะ
หลายอยู่ เออเอาเอา
แทนอาจารย์ด้วยน่ะ
ฮะ
แทนอาจารย์หน่อยถ่าย
<laughs>
แทนไปที่พระอาจารย์
แผนไม่ถึง
เดินตรวจตรา
ค่ะสาธุบุญกับแม่เรนนี่กับแม่พัสยานะแม่ น้ำปานะและขนมปลาต้องโกพี่เบนด้วย
พี่เบนด้วย พี่เบนด้วยไม่ใช่พี่เบนเฉยๆพี่เบนด้วยที่ไม่มีนะ
พี่เบนด้วย <laughs>
พี่เบนด้วยใคร
ค่ะสาธุบุญ
ใครคือพี่เบนด้วย
พี่เบนด้วยนี่ง่าย
คนนี้เหรอคือชื่อพี่เบนด้วยเหรอ
<laughs> อันนี้จะเป็นของแม่ครัวนะคะเหลือจากข้างบนแล้วก็ลงมาสู่แม่ครัวสาธุนะคะ ได้กันทั่วหน้า พาบอกได้จัดเอง หนูสุ่มใส่อัน <laughs> หลาดได้เลย <laughs> หนูน่ากลัว
ชิมก่อนนะคะไม่ควรจะชิมแล้วค่ะ
กินกับกาแฟ พี่เบนเอ้ยวันนั้นน่ะมันไม่เปลี่ยนให้ วันนี้เขาน่ะยางขาดเลย บอกว่าป้ายางขาดนะว่าสั้น เปลี่ยนเลยลูกถ้าไม่เปลี่ยนก็ไปไม่ได้
โอ้ยหัวที่
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวกับข้าวขึ้น
ปลาต้องโกค่ะแม่ครัว ทางนี้เด้อค่ะทางนี้เด้อ แม่เอาถั่วถวายพระอาจารย์ไปแน่ๆเลยอ๋อโอเคน่ารัก
นี่ไง เอาเก็บไว้ <laughs> ใส่เปล่าอย่างเดียวเลย ค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวทำงานก่อนเด้อ